สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่อง anime พูดไปเรื่อยวันนี้เราอยู่กันในเกม bleach soul resonance อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาถึง EP ที่ 20 แล้วนะครับทุกคนก็เป็นการเปิดแบบว่า ครบ 20 EP พอดีนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครมาใหม่พอดีเป๊ะเลยนะครับผมกับตัวละครของไอเซนและสิ่งที่เซอร์ไพรส์สำหรับคลิปนี้ก็คือผมได้ไอเซนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าอยากรู้ว่าผมได้ไอเซน มาได้ยังไงนะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปแยกใน short ของ YouTube ของผมนะครับก็อย่าลืมไปดูนะก็เดี๋ยว EP นี้เรามาเคลียร์ให้ผ่านด่านในเรื่องหลัก 7-1 กันนะครับผมรีบเคลียร์รีบไปกันดีกว่านะครับเรามีอีกหลายอย่างที่ต้องทำนะครับผม 7-1 เป็นบทละครไป โอเคยังดูไม่ได้ก็ผ่านไปเลย ภารกิจต่อไปคุยกับสมาชิกในครอบครัวครอบครัวของใครกันนะเราไปดูกันเลย ขออนุญาตข้ามนะครับผมก็แล้วเจอกันนะฮะ ข้ามไปแบบว่องไวนะครับผมคุยกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมแล้วเพื่อนร่วมทีมจะเป็นใครถ้าไม่ใช่ซาโดะกับ พวกอ๋อน่าจะเป็นพวกซาโดะนะครับผม อิชิดะไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะฮะ แหม่ ผมไม่อยากจะถามว่าไอเซนจะเดินเก๊กอะไรไปขนาดนั้นนะครับผม โอเค เรียบร้อยผ่านภารกิจต่อไปทำอะไรเอ่ย จะได้ทำอะไรนะผ่านด่าน 7-7 ครับผมวันนี้ภารกิจเยอะมากนะครับผม 7-2 ไปเลย มาเลยกันผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังจากนี้นะครับเราจะใช้โทชิโร่แทนยาจิรุแล้วนะครับผมก็ เป็นการทดแทนไปนะครับผมก็ ด้วยความที่ว่ายาจิรุผมไม่ค่อยได้อัพละนะครับผม เริ่มเบื่อแล้วนะผมอยากได้อุราอาระนะครับผมก็ยังไม่ได้สักทีนะฮะก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะดวงนะครับผมอยากได้มากนะฮะแต่ ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันได้นะผมแบบ เซ็งนะฮะ อุ้ยโดน ก็ลืมไปนะผมว่ารอบนี้มาเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับผมก็เลยต้องเล่นเองไปก่อนนะฮะแต่เราก็ไม่มีปัญหานะครับผม เพราะว่าเราก็ฝึกทักษะมาเยอะนะครับผม ไป
呪い。
โป๊ะบังใครก็ไปเลย
千本桜。
ก็บอกเลยว่าไอเซนตอนมาก็ รอแล้วรอเล่านะผมตอนแรกเกมประกาศว่าจะมา5 โมงจู่ๆมาช้านะฮะรอบนี้ มาช้าพอสมควรมาประมาณ6 โมงได้6 โมงครึ่งผมเข้ามาประมาณ6 โมงครึ่งได้เล่นพอดี 7-3 ครับไปเลย เพื่อนๆที่ สุ่มไอเซนนะครับผมมีใครได้ไอเซนแล้วบ้างหรือว่า สุ่มจนการันตีเลยแบบว่า8ครั้งเลยก็สามารถบอกกันได้นะครับก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับมาอวดกันนะครับผมส่วนของผมถ้าใครอยากรู้ก็อย่าลืมไปดูนะครับผมหน้า short มีนะฮะก็ ไม่แน่ใจว่า คลิปนี้ลงก่อน short หรือ short ลงก่อนก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับผม เราก็จะรีบเคลียร์ด่านแบบ ว่องไวนะครับ ฮึบ ได้เวลาละ ก็ส่วนที่ผมใช้โชชิโร่ก็เป็นเพราะว่าผมอัพนะผมอัพมาเยอะ ก็เลยแบบว่าไหนๆก็อัพแล้วก็ อัพตามพวกเบียคุยะไปเลยแล้วก็เอายาจิรุลงนะครับผมเพราะว่า เลเวล70เนี่ยมันใช้ของเยอะพอสมควรนะฮะถ้าทุกคนรู้นะผมเลเวลแบบว่า60ขึ้นไปเนี่ยพอมาเข้ามาสู่เลเวล70เนี่ยใช้ของเยอะมาก แล้วก็ใช้ตังค์เยอะด้วยนะครับผม เคลียร์ด่านนี่คือแบบหนักอึ้งพอสมควรผมไปเล่นพวกเคลียร์ด่านแบบ ใหญ่ๆมาผมโหเลเวล70 80ทำกันได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผม 7-4 ไปเลยด่านบอสมาครับรอบนี้เราโดนล็อกนะครับผมเขาล็อกตัวละครอิจิโกะร่างชิไคนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมเราจะได้เจอกับใครเอ่ยทำไมถึงล็อกอิจิโกะนะครับผม อึบอึบอึบ โป๊ะ ปะ โป๊ะ ยังไงยังไงจ้า ยังไงจ้า โป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะ ก็ตอนนี้นะครับภารกิจที่ผมอยากจะ รีบทำนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า เคลียร์ให้ถึงโหมด hard นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ อะไรยังไงนะครับผมอุ๊ยนี่มัน ฮิราโกะชินจินะครับผมแหม ไอตัวแสบนี่เองตัวแสบชอบยี่ฟันนะครับผม ยังไม่ปลด ว่าตัวเองเป็นใครนะฮะ วิหลบโคตรเก่งเลยว่ะเฮ้ย วิเฮ้ยฮิราโกะชินจิมึงใจเย็นนิด โป๊ะ ปะ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงล็อกอิจิโกะร่างชิไคนะครับผมเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองเหตุผล ในเวลาแล้วเพื่อน ลาก่อย เร็ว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  เราต้องรีบจบนะเพื่อน นี่นี่ นี่ โดนหน่อยเหอะ หลบหน่อยหลบหน่อย เทนโชไปเลยโป๊ะ จะไปไหนล่ะ จะไปไหนล่ะเรียบร้อยจบครับผมเอาชนะ ลุยกันต่อ 7-5 ไปเลยมาลุยกันต่ออ้อผมลืมถามไปเลยว่า ตัวไอเซนนะครับผมที่มาในรอบนี้ทุกคนคิดว่า โกงไหมหรือว่าแบบเฉยๆธรรมดาธรรมดาแต่ว่ารู้สึกว่าตัวลิงเนี่ยต้องใช้โทชิโร่นะครับผมก็ สำหรับ part ที่แล้วเนาะที่โทชิโร่มาใครเก็บไม่ทันก็ มันจะเรียกว่าน่าเสียดายดีไหมนะเพราะว่า ก็ยังมีลิงก์แบบว่าพื้นฐานธรรมดานะครับผม ก็ จะเรียกว่า เสียใจดีไหมนะเพราะว่าถ้ามีโทชิโร่นะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเป็นทีมที่แบบมีมาตรฐานขั้นสูงอะไรประมาณนี้นะผมเราก็จะ ใช้ตัวละครได้ดีขึ้นมากกว่าเดิม ไปครับด่านต่อไปอ๋อเป็นวิดีโอนะครับผม วิดีโอก็ยังดูไม่ได้อีกเช่นเคยนะครับผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร7-7ด่านบอยแล้วด่านสุดท้ายไปกัน รอบนี้โดนล็อกตัวละครแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้ ล็อกอิจิโกะร่างชิไค ตอนนี้เป็นบังไคแทนครับผมบังกูเนี่ยแหละหยอกหยอก มา โปะปะโปะปะ รอบไปแล้ว สู้เป็นร่างธรรมดามั้งฮะแพ้นะฮะ อุ้ยโดนทุ่มอีกแล้วหนีไม่เคยทันเลย โป๊ะปะเอ้ย ขนาดตอนนี้ผมมี ไอเซนผมก็ยังไม่ได้อัพนะครับผมก็ ทุกคนน่าจะรู้นะฮะผมมีโทชิโร่แต่ยังไม่มีอุราฮาระนะครับผม ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี ผมยังรู้นะว่าในอนาคตเนี่ยตัวละครพวกตัวร้ายหรือว่าตัวดีเนี่ยที่เกมเขามาให้เราสู้เนี่ยในอนาคตจะมีตัวละครแบบมาให้เราสุ่มกาชาหรือเปล่า ก็ลุ้น ผมก็รอลุ้นนะว่าแบบมันจะมีไหม โอ้ย อึ๊บเฮ้ยอึ๊บ เอ้ย อ่ะดูสิเอาแล้ว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะฮืออะฮือคืออะไรคะ จะจบแล้วทุกคนเรียบร้อย อ่ะล้มลุกคลุกคลานเป็นอะไรจ๊ะอิจิโกะเกิดอะไรขึ้นกับ อ่ะจู่ๆก็จบ what เรียบร้อยครับผมการผจญภัยของตัวแทนยมทูต24 ก็จบไปที่เรียบร้อย โอเคครับภารกิจต่อไปก็เคลียร์เหมือนเดิมนะครับผม 7-13 ก็เดี๋ยวไว้ EP หน้านะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้ามีใครอยากจะพูดถึงไอเซนหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับส่วนตัวก็ถามว่าโหดไหมผมแนะนำว่าถ้ามีโทชิโร่กับอุราฮาระในทีมเนี่ยปั้นให้ดีปั้นให้สุดปั้นให้เก่งๆเลยเนี่ยผมว่า ตัวของไอเซนก็โหดได้นะครับผมถ้าใครชอบกดไลค์ใครไม่ชอบกดแชร์อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย